สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดมาถึงแล้วครับ บ้านเชียงยืน โอ้ พื้นที่กว้างขวางอยู่ตัวนี้ ว่าสิแคบบ่แม่นพี่น้องครับ รถมาครบทุกคันแล้ว รถบัสเฮากำลังทยอยเข้า ทยอยเข้าครับพี่น้องครับ โอ้ พุ้นน่ะ เสียงกลองกำลังแห่ฮึบๆ อยู่พี่น้อง
เอาดอกกันหลอน
เป็นเดิ่นปูนอย่างดีตัวนี้ไหม
ญาติแม่สน ก็ได้ก็ว่ากันไป น้อยหลายบ่ได้ว่าดอก
โอ้ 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 พุ้นน่ะ โอ้ สาดใกล้เต็มหมดแล้วพี่น้องมัน เขาเจ้ากำลังแห่ต้นดอกเงินครับพี่น้องครับ พุ้นน่ะ ม่วนฮึบๆ อยู่ ติดติงติดติงติงติงติดติงติดติงติด โอ้
อันนี้ใครครับ พี่อะไรครับ การชัยเหรอ ไลฟ์สดเหรอ พี่แอนมายัง
ยังครับ ยังครับ
อันนี้พี่อะไรครับ
อันนี้พ่อพญาอาทิตย์
ถ่ายไลฟ์สดเหรอครับ ไลฟ์สดมาทางนี้ได้ไหม
ได้ ได้ ได้
แฟน เดี๋ยวก่อน แฟนคลับ
อ๋อ แฟนคลับใช่ไหม โอเค
แมลงพี่แอนมากี่โมง
ประมาณทุ่มหนึ่งอะเขามา
พี่เอมายังครับ
ยังเลยครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง
แม่สุวรรณี
มาแล้วครับ รถบัสครับ
รถบัส
ครับ
ใครมาบ้าง ปิยพรมายัง
ยังไม่มาเลย ป๊าด ช้างใหญ่จัง โชค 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 ตอนนี้กำลังแห่ เสียงกลองยาวฮึบๆ ครับพี่น้องครับ ม่วนหลาย โอ้ ช้าง ช้าง แห่กลองยาวกำลังจบครับพี่น้องครับ
โอ้ ทาง
แห่ต้นดอกเงิน
คณะแม่ครัวเพิ่นก็แตกวนๆ ตามผู้สาวสาวน้อยเพิ่นเด้
บริเวณงานถือว่ากว้างขวางเติบครับพี่น้องครับ
สอยดาวแม่
นี่ล่ะเพิ่นว่างานบุญเนาะ เฮ็ดบุญ มาบุญก็สิมาเฮ็ดหน้าบุญคืออยู่กันบ่คือเด้ ต้องมา
เดิ่นลานปูนอย่างดี
ม่วนกันนะ ซอยกัน
ใกล้สิเต็มหมดแล้ว
เอาบานนี้แดดอ่อนเข้าไปเนี่ย
คักคักคัก
แดดเริ่มลงตกนะขณะนี้น่าจะประมาณ
นี่คือบริเวณงานครับพี่น้องครับ
บ่ายสอง
นี่ก็คือโรงทาน
บ่ายสอง ขณะนี้
มีอะไรเนี่ย อะไรนอนเนี่ย
แม่
มหาแชมป์กำลังศึกษาศาสตร์อยู่นะ ศึกษาศาสตร์ <laughs> เรื่องเลย <laughs> กำลังศึกษาศาสตร์อยู่หน้าเวทีนะครับ
โรงทานมากมายครับพี่น้องครับ
ถ้าเกิดว่าศาสตร์เสียเนี่ยเป็นมีวิธีแก้ปัญหากันยังไง
คักคักคัก
จะตามหาอะไรเด้อ ศาสตร์เสีย
เย้
แต่ว่า จะบ่เคยมีกรณีเนาะ
ม่วนกันละมื้อแลง ครับม่วนกันม่วนกัน
เพราะว่าต่างคนก็ต่างมาม่วนจะนั่งนับกันก็ได้นะครับเนาะ ว่าเพื่อนวัดธาตุเท่านี้ให้เป็นเพื่อนคอนกรีต นะครับ
โอ้
เดี๋ยวก็จะมีการหลอมของ
เอาขนมก่อนครับพี่น้องครับไปกินกับกาแฟก่อน
คณะต่างๆบ่ว่าจะเป็นของชาวบ้าน
ครับ กับกาแฟเนาะ
หรือว่าของ คณะแม่ครัวเนาะคณะแม่ครัวก็สิเฮ็ด กันหลอม
ไปกินกับกาแฟ
ถวาย วัดธาตุมังคลารามเฮา
แม่น
นะ
นี่คือ
มาร่วมบุญเพิ่นมาร่วมบรรยากาศนำเพิ่นจ้ะ
ก็สิมีมหาวีบรรเลงตัวนะครับยา
แม่นร่วมกันร่วมกัน
บรรเลง
มาร่วม
อ้อมโบสถ์แล้ว
บรรยากาศม่วนๆ
ดนตรีอีสานเฮาก็เป็นดนตรีที่
ได้บรรยากาศขนาดเลยพี่น้อง
ปลุกใจนักบุญ ปลุกใจนักบุญ
อ่ะ
ให้มีความ
นี่คือบริเวณฮะ
สนุกร่าเริงตัว
ได้ บ่รู้ว่ากองอีหยัง
สายบุญบ้านเฮาเนี่ยเพราะฉะนั้นการให้การเฮาก็ยังรับศรัทธาญาติโยมเนาะ
เออ โอ้เอามาร่วมบุญร่วมนั้นนะเพิ่น
ทำบุญนะบูชากระเบื้องหรือว่า
แม่น <laughs> เออ
สิ ใส่บาตร108ก็แล้วแต่ ทางวัดก็มอบ
นี่แหละครับพี่น้องคือบริเวณงานบริเวณรถเด้อรถเด้อรถเด้อ
วัตถุมงคลหลวงปู่เสียงนะครับ หลวงปู่พระเสียง
รถ ได
ให้เป็นที่ระลึกหลังจากที่
้ ให้ออกไปได้นี่แล้ว
เอาหมู่แม่หัวก็แห่ต้น
ได้ปลุกเสกมาเมื่อคืนนี้นะ
จังไรแม่เพิ่นสิมีแห่อีกบ่นี่
ดังนั้นก็ นะศรัทธาญาติโยมคือเก่าแต่ทำบุญตามกำลังศรัทธานั่นแหละนะครับเนาะบ่ได้
แห่แล้ว
อ๋อครับผมครับผม
ว่ากันดอกนะ
หมู่แม่ก็เมาลูก
เพราะว่า
ดี
แม่สิเอาไปออกใส่ๆเนี่ย
หลังคาโบสถ์หลังคาโบสถ์นี่ก็เปรียบเสมือนกับ
ออกไปเห็นทั่วโลกแล้วครับนี่ ช่อง YouTube ด้วยเนี่ย
สิ่งที่ ปกป้องนะหรือว่า
โอ้ยกินน้ำก่อน
ป้องกัน
ซีมน้ำจะบาดก่อน
องค์พระปฏิมากร ตลอดจนถึง พระสงฆ์ที่ทำสังฆกรรมนะ เป็นหยังโบสถ์เพิ่นคือเฮ็ดให้มีหลังคาเฮ็ดให้เป็นอาคาร ก็ย้อนว่าเพื่อความเรียบร้อยนะ เพื่อความเรียบร้อยนำ เพื่อ ไอ้กันแดดกันฝนนะ เวลา คนพระสงฆ์เพิ่นทำสังฆกรรม ก็สิบ่ได้เปียกฝนบ่ได้ร้อนแดดนะครับนะ ดังนั้นก็ต้องเป็นอาคารที่ ออกแบบโดยสถาปัตยกรรมที่มีหลังคานะ
โอ
สิ่งที่มันบานคนนั่นแหละนะ
้
เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเป็นสิ่งที่
สาวสวยสาวงาม
มนุษย์รังสรรค์ขึ้นมานะสร้างขึ้นสร้างสรรค์ขึ้นมา ฉะนั้นก็ขอ อนุโมทนาญาติโยมนะมาซอยกัน ร่วมกันสร้างนะครับ
เดียดกะกะพี่น้องเอ้ยบัด
ที่ได้เป็นบุญ ที่ได้เป็นบุญ
ไป
กับทาง วัดนะแล้วก็เป็นบุญของเฮานำแหละญาติโยมเนาะ บ่ว่าเฮาสิไป
นี่
ทำงานที่ไหนนะทำการค้าขายแห่งใด นะ เมื่อ ถึง เวลาที่เฮา
เคารพคือพระเสีย
บ่ได้มีเรื่องคิดหลายเวลาที่เฮาอยู่กับเจ้าของเนี่ย ก็ด้วยความที่เฮาเฮ็ดบุญหลายนะ บุญนั่นก็สิเข้ามาในความคิดของเฮา เพิ่นเรียกว่าเป็นบุญญานุสตินะการรำลึกถึงบุญนะ แต่ถ้าหากว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดบุญนะ เวลาที่ไม่มีใครอยู่กับเรา
ศาสตร์ใกล้สิเต็มแล้วครับพี่น้องครับเดินนี่
เวลาที่เราถูกทอดทิ้งนะ
โอ้
ก็สิเหงาเด้ก็สิบุญก็บ่เคยเฮ็ดตอนมีแห้งก็บ่เฮ็ด
นี่คือ
ตอนมีแห้งก็มีแต่มวลอย่างเดียวนะหน้าฮ้านอย่างเดียว
เวทีของเขาตอนนี้
เพราะว่าชีวิตคนเรานั้นมัน
50% แล้วครับพี่น้อง
ไม่แน่นอนนะญาติโยมนะ
40-50% แล้วใกล้แล้ว
เฮาเห็นหน้ากันอยู่ลัดๆนี่ก็บางเทื่อก็สิ คันบ่ล้มหายตายจากอาจสิป่วยเนาะ คนเราเนี่ยเพิ่นว่า จะดูน้ำใจกันจริงๆเนี่ยต้องดูที่3จอนะ3จอมีอะไรบ้าง
ศาลาหลังใหญ่ขนาดเลย
หนึ่งคือ ตอนจากนะจอที่หนึ่งก็คือจอจากจากนี่คือ
<laughs>
ตายนะเวลาตายเนี่ยไปเผาไหม
แจ๋ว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 
จอที่สอง เจ็บนะเจ็บนี่คือย่ามป่วย สิไปยามบ่ให้กำลังใจกันบ่ และจอที่สามก็คือยามจนนะ ตอนมีเงิน มาหาบ่อย
ฝนตกมาบริยานครับพี่น้องครับ
แต่เวลาไม่มีเงิน อาจจะไม่คิดถึงเราแล้ว
อยู่ในศาลานี่เลย
สามจอนี้วัดน้ำใจคนนะ คนเฮาที่มีน้ำใจบ่มี มันบ่ยากนะครับนะตอนมีเงินเนี่ยโอ้ เห็นเฮาอยู่ดีรวยก็เอิ้นใส่นะ บัดยามเฮาบ่มีเงินเนี่ย
โอ้ยแดดแดด
ยางสิสั่นก็บ่เอิ้นนะ นี่คือ มันก็แปลกกับคนเฮาเนาะมันก็เฮ็ดไปจังซี่เลย ครับขอประกาศนะครับรถหมายเลขจค6368อุดรธานีนะครับจค 6368กรุณาเคลื่อนรถของท่านเลยนะครับ
นี่แหละครับคือหมองอยู่หมองเศร้า หมองอยู่หมองเศร้ามาลำอยู่ในศาลานี่เลยบ่ต้องห่วงเลย
รถกระบะโตโยต้านะครับทะเบียนจค6368นะครับกรุณารถของท่านนะครับ
เอาแล้วอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับอยู่บ้านเชียงยืนเป็นงานฟรีบ่เก็บบัตรอยู่บ่หนิ <coughs> โอ้ ประตูได้จักคลิปแล้ว
ใส่บาตรตามแรงศรัทธาแม่
ขึ้นทางไหนเลยนี่
อธิษฐาน
โอ้น่ะพุ่นบ่ทางขึ้น
แต่ละบาทนั้นอธิษฐานได้หมดนะ เพราะว่า เป็นบาทมงคลเป็นบาทมงคล108 ลูกนะเป็นตัวแทนของมงคล108 ประการ
โอ้หม่องอยู่หม่องเซาเขาคือกว้างขวางแต่ว่า ไผว่าสิบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาบาดที่นี่ เอามาคือพิเศษกับหมู่แท้เนาะนี่เนาะ โอ้
ฉลองเปไหมฮะบ่มีหมองกู
เตี้ย
ไม่ได้เหล็กเขาเจ้าอันเขาเจ้าดัดเหล็กแม่มา
โอ้ พิเศษกับหมู่เว้ย เอา ตกเลยฝนบ่ได้ย่าน บ่มีย่านฝนเอามาคือนอน <laughs> เมื่อยหลายติจัน โอ้ย เอานอนนอนก็สินอนคือกันล่ะ หม่องนี้ พ่อย่ายสิกางเต็นท์นี่แหละพี่น้องนี่แหละคือหม่องอยู่หม่องเซา มื้อแลง <coughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ แจ๋วกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม มาฮอดมาถึงเลยเด้อแฟนคลับ FC อย่าลืมมาให้กำลังใจมื้อแลงครับผมเป็นงานฟรีงานบุญประเพณี อยู่บ้านเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ หม่องนั่งก็ตามนี้แหละ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนำพี่น้องเพื่อ จะชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับพี่น้องครับ
ครับตอนนี้ทางอุโบสถ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็กำลังแห่กันหลอนอยู่เนาะ